ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຄູ່ສຸຄົນເດີຈ້າ. ອ້ນຊິອອກມາເວົ້າເລື່ອງນ້ອງໃພ້ເດີຈ້າ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ແຟນຂອງອ້ນເອງພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ແຟນຂອງອ້ນເອງກໍຄືສາວນ້ອມ.
ເຈັບຫົວພີ່ນ້ອງ.
ມາມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊວນອ້ນເຂົ້າບ້ານພັກ ຈະບ້າຫຼືວ່າ ມັນຄ່ຳເດ້ສະ ເມື່ອຍຂັບລົດເນາະ ສາວນ້ອມ ເວົ້າຫຍອກກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ ສາວນ້ອມກໍເຈັບຫົວພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ອ້ນຊິອອກມາເວົ້າເລື່ອງນ້ອງໃພ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມີ FC ເວົ້າຫຼາຍກະເພິ່ນກະຕິມາຫຼາຍ ກະຖ້າວ່າຜິດພາດກະຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີຈ້າ ຂໍໂທດແທນນ້ອງໃພ້ຂອງອ້ນ ຂໍໂທດອີ່ຫຼີ ຂໍໂທດຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ ທີ່ຖ້າວ່າ FC ວ່ານ້ອງໃພ້ຂອງອ້ນບໍ່ມີມາລະຍາດ ກະຂໍໂທດນຳພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະອ້ນກະຊິລົມ ຊິຄຸຍ ຊິເວົ້າກັບເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກະຊິໃຫ້ເພິ່ນໄປປັບປຸງ ເຮັດແບບໃໝ່ ທຳແບບໃໝ່ ແບບໃດທີ່ FC ທີ່ບໍ່ມັກກະຊິບອກເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນກະ ອ້ນກະໄດ້ເວົ້າກັບເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນກະວ່າຊິຈະໄປປັບປຸງ ກະເພິ່ນກະຊິອອກມາຂໍໂທດ FC ຢູ່ທາງຊ່ອງແມ່ຈີດ ພໍ່ແອພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ກະມື້ນີ້ກະໂທຄຸຍກັບພໍ່ກັບແມ່ ເພາະວ່າເພິ່ນເຈັບທ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເບິດມື້ມື້ນີ້.
ຊີມກ່ອນ.
ດຽວຊີມກິນ.
ກໍໜຶ່ງຜູ້ປຸງ.
ເຂົາປຸງເອງແຊບ
ເນາະ ຈຸ່ມເນາະ. ແຊບແລ້ວ ແຊບແລ້ວ.
ມາເດີຈ້າ ມາສຸຄູ່ສຸຄົນ.
ແຊບແລ້ວຊ່ຳນີ້ກະ ໂອ້ ດຽວແຊບອີກ ອີກແຊບກວ່ານີ້ເຮັດ ໂອ້ ເຮັດ ໂອ້ ເຮັດເອງແຫຼະ.
ສົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ນ້ຳຕານໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນ້ຳບໍ່ຮ້ອນເດີ.
ບໍ່ຮ້ອນ.
ໂອ້
ມັນເບິດແລ້ວ ເບິດຄວາມຮ້ອນລະ.
ເບິດແຕ່ນ້ຳລະນີ້ລະ.
ເກົາເຫຼົາກັບອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ທອດລູກຊີ້ນ ເອົາເດີຈ້າ.
ແຊບບໍ່?
ລູກຊີ້ນຫາກໍມາຮອດທີ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກູ
ມາແຕ່ໃສ?
ນີ້ແນວວ່າເພື່ອມີແຕ່ອຶດແຕ່ວ່າ
ຮ້ອຍເອັດພີ່ນ້ອງ ຫາວຂ້າມມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ແມ່ນລູກຊີ້ນໂຄລາດເນາະ ລູກຊີ້ນຮ້ອຍເອັດພີ່ນ້ອງ.
ລອງກ່ອນ
ນີ້ຈະງ່າຍໃສ່
ເອົາ
ອັນນີ້ມາແຕ່ໃສອັນນີ້?
ອ້ນກໍຊິອອກມາຂໍໂທດແທນນ້ອງໃພ້ເດີຈ້າ ທີ່ເຮັດມາລະຍາດບໍ່ດີເນາະ ແລ້ວກໍເຮັດບໍ່ຖືກຕາ FC ແລະ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງໝົດສຸຄູ່ສຸຄົນ ອ້ນກໍຂໍໂທດແທນນ້ອງໃພ້ຫຼາຍໆເດີຈ້າ ເພາະວ່າ เพิ่นก็เป็นเด็กน้อยแน่บางที ก็ความรู้บ่เท่าถึงการพี่น้อง
บ่ฮู้
ภูเขาบ่เทิงกัน อย่า ถือซาเลย พี่น้องเด้อ
แม่นบางทีเพิ่นก็เข้าไปอ่าน เข้าไปอ่านแล้วบางทีก็เกิดอาการ เครียดแบบอยากให้แบบบ่มีไผมาเว้าให้เลยแบบ น้อยขึ้นน้อยใจแล้วก็ เว้าเอาเว้าออกไปโดยที่แบบ บ่ฮู้เท่าถึงการให้พี่น้องอ้นก็ขอโทษนำ FC มาสุขุสุคนเด้อจ้า อ้นก็โทรไปได้ตักเตือนแล้วก็เว้ากับเพิ่นไปแล้ว ก็เพิ่นก็สิว่าออกมาขอโทษอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็นอนหมดมื้อเลยเจ็บท้องมื้อนี้ก็มีแต่แนวเจ็บแนวเป็น
น้อยใจ
ประมาณนึงมานะ ตัว นี้นะ
ตัวน้อยหาไปแล้วหุงหมอตัวน้อยไปแล้วหุงหมอ คือเมียเบาอันเม่นนะก็ได้ เป็นคนแบบว่าขี้โลกก็แม่นเป็นคนพยาธิก็แม่น เมียเบาเม่นค่ะ
อืม มีจักไผ่อยู่กัน
สอง
สองไพ่ เมียเบา ตาทำนะก็ถือผ้าอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะจักสิว่าจังใดบาวันเฮาค่ะ
ไอ้ต้นอะไรหรอ
อืม
มีแต่ว่า
ก็ไปทำงานไปนะเหรอ
ไป มาไปแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่ซะ
ไป
เงิน ไป
ไปบ่ได้เฮ็ดเวียกเขาเอาไปเอาไปซื่อ กี่เทื่อน้อย มา
ติดโควิดกันเลยเฮ็ดเวียกเรา บ่มีไปเฮ็ดดอกยาม เป็นโควิดอยู่นะ
อืม อืม
ก็หาเงินและบัดนี้เด็กน้อยกับเด็กน้อยเอากันพี่น้องอ้นกับจักแน่อุกใจคือถ้าทำนี่ออกโรงเรียนปีนี้ได้ออกโรงเรียนปีนี้ก็เอาเมียปีนี้เลย คือนี่เนี่ยมีลูกละผัด มีผัดเบ้าว่า2 เดือน อันแต่ว่าหักติงแล้วว่ะ แล้วมันเช็ดจังได๋มันติงแหละ
อืม
อย่าไปเอาออกเลยบาป
แล้วเอาเฮาก็บ่กล้าดอกว่าสิไปเอาออกหั้นนะก็เลยจำก็เลยได้เอามันติงมันหยิกๆอย่างเงี้ยมันคอมเมนต์มันอีหยังเนี่ย มันบ่แม่น ประมาณ3 เดือนหรือ4 เดือน
3เดือนแล้ว
4 เดือน แล้ว
แล้ว เมีย
สี่ขึ้นแล้ว
สี่ขึ้น ไป
ของตาทำน่ะเพิ่นก็ มีลูกแต่ว่าไพ่สองไพ่นี่นิสัยสิต่างกันแล้วก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่บอกเพิ่นน่ะแหละมีลูกมีเมียแล้วได้ลูกได้ เต้าแล้วก็เปลี่ยน แล้วบัด็ นี้
แม่น ก จักสิว่าจังได๋ก็บอกหั้นแหละสะน้องเอ้ย ย่านแต่น้องนุ่งหั้นแหละบ่พังเท่านั้นแหละ
อืม
บอกเขาว่าเขาเครียด
แต่บอกกะน้องกะพังอยู่นะทำตามคือเฮาบอกไปนั่นไปนี่เฮ็ดนั่นนี่กะเฮ็ดนำเฮาอยู่เวลาเฮาเว้าคือไผสองไผนี่กะนิสัยบ่คือกันเด้อพี่น้องคือสาวกุ้งนี่กะอีกสิแบบนึงสิเป็นนิสัยที่แบบเรียบร้อย นิสัย ค่ะ คือ สาว
เจ้ากุ้งภาษากุ้งอันนี้เบากุ้ง
บอกกุ้ง
ตุ้ยนี่กะสิเป็นอีกแบบนึงนิสัยของ สาว ตุ้ยนี่สิเป็นคนที่แบบว่า
เบิ่งซีนนะ บ่ สุกเลย
น้ำบ่ฮอด
กะโลกกะโลนะพี่น้องที่ว่าจังไดอ้นกับเป็นคนแบบมัน คือทอมนี่ แบบ การเฮ็ดการทำมันคือทอมแต่ว่าที่ว่าเป็นคนดุก็แม่นอยู่ในเฮือนในซานเพิ่นก็ปัดกาเมียนกะกวดบ่อนใดมันหกมันเปื้อนเพิ่นก็สิเซ็ดสิเมียน ผู้อันสาวตุ้ยนี่
อืมน้ำบ่พด
กินใน พักเนี่ยนกกินในพักนะอยากกินอะไรลูกลูกจิ้นนะ
ก็ได้
บ่สุก
เจ้าตุ้ยน้องไผ่
อืม
ສາວຕຸ້ຍກັບນ້ອງໄພ ສາວຕຸ້ຍນີ້ຄື
ມີແຕ່ລູກສິດ
ຊື່ແນ່ ບາງທີເພິ່ນເມັ້ນໄປ ຊື່ຄູນໄຊຍະລາດດອກ ເມັ້ນໄປແນ່ນະ ຊື່ຄູນໄຊຍະລາດ ກໍຊິບໍ່ຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ ເດັກນ້ອຍ
FC ກໍບໍ່ຮູ້ດອກ ຊື່ກໍໄດ້ ຄູນໄຊຍະລາດພຸ້ນເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ.
ຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄມ້ໄຜ່ກໍດຽວມັນບໍ່ຄືກັນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍຮູ້ຫັ້ນແລ້ວ
ແຕ່ລະລຳມັນກໍມີ
ມັນຮູ້ບໍ່?
ກໍຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າ FC ເມັ້ນມາເດ້ ນ້ອງໄພນ້ອງອ້ນพูดแบบนี้ไม่ถูกนะ มาตอบ FC แบบนี้
ປອງສັ້ນປອງຍາວ
ເອົ້າ ເວົ້າໃຫ້ ເວົ້າໃຫ້ ເຂົາກໍຄິດຕ້ອງແມ່ນຢູ່ແລ້ວເນາະ ຄືຫາຂ້ອຍເວົ້າໃຫ້ເຈົ້າ ເຈົ້າຕ້ອງຄິດວ່າຂ້ອຍຢູ່ແລ້ວ.
ກໍມີແຕ່
ແລ້ວອ້ນກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີຈ້າ ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ດຽວອ້ນກະຊິໃຫ້ ຊິປ່ຽນ ຊິແປງ ຊິປັບປຸງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສິ່ງໃດທີ່ FC ບໍ່ມັກກະຂອບພະຄຸນ FC ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີຈ້າ ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ແລ້ວກະໃຫ້ກຳລັງໃຈໝົດທຸກໆຊ່ອງເດີຈ້າ ຊ່ອງສາວນອມພາແຊບ ແລ້ວກະບ່າວແພນສາວນົກ ແລ້ວກະພໍ່ວັນ TKS ພໍ່ວັນ ນ້ອງນັດແມ່ນ້ອຍບໍ ນ້ອງນັດບໍ ອ້ນກະມັນຫຼາຍຊ່ອງ ອ້ນກະບໍ່ຈື່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະ
ນ້ອງນັດ ແມ່ນ້ອຍ. ກຸ້ງບ່າວລາວ ນ້ອງອານົນ
ບ່າວລາວ
ນ້ອງອານົນ ພີ່ນ້ອງ ກະຂອບພະຄຸນນຳ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈທຸກຄົນເດີຈ້າ.
ເຮັດຜິດພາດບ່ອນໃດກະຂໍໂທດຂໍອະໄພ
ແມ່ນ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກະຕິຊົມເນາະ ກະແມ່ນຢູ່ ແບບ FC ເພິ່ນບໍ່ມັກ ອັນເພິ່ນບໍ່ມັກບໍ່ຫຍັງກະ
ເຕືອນມາ
ກິນແນ່ຈັກບາດຄ່ອຍປ້ອນ
ເພິ່ນບໍ່ມັກກະເຮົາກະໄປປັບປຸງເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄ່ອຍຂ້າເວົ້າຢູ່ສະນອມ ຄ່ອຍເວົ້າກ່ອນ ຄ່ອຍເວົ້າກ່ອນ ໃຫ້ຂ້ອຍເວົ້າຈົບກ່ອນ ດຽວ FC ເວົ້າ ເວົ້າອີ່ຫຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈ ແຕ່ສິ່ງທີ່ FC ບໍ່ມັກກະຊິຂໍໄປປັບປຸງເດີຈ້າ.
ເອົາຄຳໜຶ່ງກ່ອນ
ເຮົາງົວພີ່ນ້ອງ ງົວກະກຳລັງສົນແລງສົນງ່າຍເນາະ ມັນກະຄ່ຳ
ກຳລັງຊິເຂົ້າ
ເອົາໄປລາບກິນອະໄລຈັກໂຕວະ ຄັກແນ່
ກະມີສ່ຳນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ອ້ນກະຢາກອອກມາເວົ້າ ແຕ່ວ່າ ຖາມວ່າດີບໍ່ນ້ອງໄພ ອ້ນກະດີໝົດສອງພີ່ນ້ອງ ສາວກຸ້ງກະດີ ສາວຕຸ້ຍກະດີ ຫຼືວ່າຄູນໄຊຍະລາດຫັ້ນແຫຼະ ກະດີໝົດສອງ ຕ່າງແຕ່ວ່ານິໄສສອງຄົນນີ້ບໍ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຊິໄປຄົນລະແບບ ຜູ້ໜຶ່ງພັດກະໂລກກະໂລ ຜູ້ໜຶ່ງພັດຊິລຽບຮ້ອຍ ດີໝົດສອງ ເປັນຄົນດຸ ເປັນຄົນຂະຫຍັນ ສາວອັນຕຸ້ຍກະ ສາວກຸ້ງກະຄືກັນ ມັກແບບຫາຢູ່ຫາກິນຄືກັນໝົດສອງ ຕ່າງແຕ່ນິໄສຊື່ໆ ແບບບໍ່ຄືກັນວ່າຊັ້ນຊະ.
ຖ້າເອົາເນາະ ເຈົ້າໃໝ່ເນາະ
ປັບໃຫ້ເຂົາປັບເຂົ້າກັນ ເຂົາຖືກັນຢູ່ດີ ປັບເຂົ້າກັນ ຮູ້ນິໄສກັນກໍຢູ່ນຳກັນໄດ້ ແມ່ນ ຄ່ອຍປັບຄ່ອຍເຂົ້າກັນ.
ເຂົາຖືກັນຢູ່
ແມ່ນ
ກໍອະທິບາຍເພິ່ນເຂົ້າໃຈນຳ ເຮົາເຮັດອັນນີ້ກ່ຽວກັບຢູທູບນະ ມັນເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດ ແມ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າໃຈດ້ານນີ້ນຳ.
ກະອະທິບາຍແລ້ວ ເພິ່ນກໍເຂົ້າໃຈແລ້ວ
ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນ ມັນບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ເຮົາເວົ້າໄດ້ຈົບຫັ້ນນະ ມັນມີ FC ອີກເດ້ ຕ້ອງອະທິບາຍຕົວນັ້ນ.
ມີ FC ທີ່ໜ້າຮັກເນາະ
ເພິ່ນກໍຄອຍເບິ່ງເຮົາຢູ່ນະ ເພິ່ນກໍສະໜັບສະໜູນເຮົາຢູ່.
ຄືເພິ່ນກໍຄືຈະເວົ້າສູ່ຂ້ອຍຟັງແລ້ວສະນອມ ນະ.
ເຫັນເບິດຄູ່ຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ.
ເຫັນໝົດທຸກຢ່າງ ແບບເພິ່ນປົກກະຕິເຮົາກໍມີແຕ່ເອົາໄປປັບປຸງ ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ເຮົາ ເຮົາຊິມາ.
ບໍ່ໄດ້.
FC ທີ່ໜ້າຮັກ.
ບໍ່ໄດ້ເຮົາ.
ຊີ້ນໝູບໍ່?
ຜັກທີ່ໜ້າກິນ.
ບໍ່ ຊີ້ນບໍ່ສຸກ.
ມັກກິນ
ບໍ່ສຸກເລີຍ.
ຊີ້ນງົວແຫຼະ ແມ່ນບໍ່? ຊີ້ນໝູ.
ຊີ້ນງົວມັນບໍ່ສຸກ.
ມີດອກ ງົວເຜົາ ຊີ້ນໝູບໍ່ເຮັດອັນນີ້ກໍເຮົາ.
ນີ້ແຫຼະ ເຮົາຍັງເຮັດເນາະ ຜູ້ລາງຄົນກໍມັກໝູເນາະ.
ແມ່ນ.
ບາງຄົນກໍມັກໝູ.
ເອົາແບບເຂົາຈະໄປລວກໃຫ້ນະ.
ລວກ
ແບບເຂົາເອົາລົງນີ້ເດ້ ເຈົ້າ ນ້ຳມັນບໍ່ຮ້ອນ.
ມັນບໍ່ສຸກ ນ້ຳບໍ່ຮ້ອນ.
ນ້ຳບໍ່ຮ້ອນ.
ນ້ຳບໍ່ສົດ.
ກິນດິບຍັງກິນເນາະ.
ເອົາຊະອ້ນ.
ດິບມັນກໍຕ່າງດິບໄດ້ເຮີ້ຍ.
ເຫັນຈະເວົ້າຫຼາຍຍັງຄໍແຫ້ງ.
ຄໍແຫ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເວົ້າຫຼາຍ.
ດິບມັນພາໄດ້ຈິ້ມແຈ່ວຂົມແນ່ເນາະ. ອັນນີ້ມັນບໍ່ຂົມເລີຍ.
ໃສ່ຈຸເນາະ.
ເອົາຊິບໍ່ເຮົາມື້ແລງ ມື້ອື່ນເຊົ້າ ແຕ່ເຊົ້າ.
ມື້ແລງນີ້ເປັນໄດ້.
ຈັກຄົນ ຈັກຄົນ?
ມື້ແລງເພິ່ນຊິໄປຂ້າງົວ.
ມີ
ແຟນກັນບໍ່ ແຟນກັນ.
ນີ້ຕະຫຼາດນັ້ນ ຕະຫຼາດ
2 ໂມງກາງຄືນ 2 ໂມງເຊົ້າ.
2 ໂມງເຊົ້າ.
2 ໂມງເຊົ້າມື້ອື່ນມັນຈະໄດ້ກິນ.
ຄືສຸດນະກິນຢູ່ເດ້ ບ່ອນເຮືອນເຊົ່າໄອ້ອ້ນນະເດ້ ກິນຈົນຄັກຂະໜາດວ່າ ກິນຄັ້ງແລກນະຫັ້ນໄດ໋ ຄັ້ງແລກອະ ຊອຍຈຸ. ອ້າຍຫຍັງກໍລາວເຮັດສູ່ກິນ ອ້າຍຫຍັງ?
ຕ້ອງກັນນະ
ພຸ້ນລາວຂາຍນັ້ນເດ້ ຂາຍເກມ.
ຂາຍນະບໍ່ ຂາຍປີ້ຍົນເຫລອວະ?
ຂາຍປີ້ຍົນ.
ຂາຍ
ໄປທ່ຽວຮົງກົງ.
ນ້ອງສາວນ້ອມຂາຍປີ້ຍົນ.
ຍົນນະເດ້ ເພິ່ນໄປທ່ຽວກຸງເທບ ໄປຊື້ນຳເພິ່ນ.
ເວົ້າຫຼາຍ ກິນນ້ຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ.
ເຫຼືອບຕາວ່າຊັ້ນ.
ຢ່າເວົ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕໍ່ຕອດ ນົມກະໄຂ່.
921 ເລກມື້ແລງຊິອອກ.
ຕໍ່ຕອດຍັງບໍ່ດີ ໂອນກັນ.
ເວົ້າລະເສຍດາຍເດ້ 262 ຈຸດທູບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜກໍໄດ້ເງິນລະເບີ.
ສາວນ້ອຍລະ
ອອກ 062 ເພິ່ນຈຸດທູບ ພາດຽວວົນເລື່ອງອັນນັ້ນແຫຼະ ເລື່ອງບໍ່ເປັນເລື່ອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຄົນວ່າຊິເຂົ້າສະຫວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າໄປຫາບ່າວໂຕ. ບໍ່ແລ້ວບໍ່ຈົບຈັກເທື່ອເລື່ອງລາວຄ່ະ.
ເອົາລາພີ່ລານ້ອງຊະເດີ.
ຄລິບນີ້ກໍຊິລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມອ້ນມະຫາໄຊເດີຈ້າ.
ຈ້າ.
ຝາກຊ່ອງກຸ້ງບ່າວລາວນ້ອງດ້ວຍເດີພີ່ນ້ອງ.
ສາວນ້ອມພາແຊບເດີຈ້າ.
ບ່າວແພນສາວນຸກເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍບ່າວແພນລອຍຟ້າ ເພິ່ນຍັງບໍ່ມີຊ່ອງ.
ພໍ່ຫວັນ
ພໍ່ຫວັນ ບໍ່ ພໍ່ຫວັນ KTL KTL.
ບາຍ
ບາຍເນາະ.
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.